ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 และต้นศตวรรษที่ 17 จักรวรรดิอังกฤษเริ่มแผ่ขยายอำนาจไปทั่วโลก ผ่านการเดินเรือ การสำรวจ และการค้าขาย นักเดินเรือเช่น ฟรานซิส เดรก และวอลเตอร์ แรลีย์ต่างเข้าร่วมการแข่งขันในมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อค้นหาดินแดนใหม่และทรัพยากรในอเมริกา ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 18 อังกฤษได้ตั้งอาณานิคมในแดนต่างๆ ตั้งแต่คาริบเบียน สหรัฐอเมริกา จนกระทั่งอินเดียและออสเตรเลีย การแผ่ขยายอำนาจนี้นำไปสู่การค้าอย่างมหาศาล โดยเฉพาะน้ำตาล ฝ้าย และเครื่องเทศ ขณะเดียวกัน อังกฤษยังใช้กองทัพเรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการค้า สร้างราชอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงแม้การแผ่ขยายจักรวรรดิจะนำมาซึ่งความเจริญทางเศรษฐกิจ แต่ก็ได้สร้างความเครียดและความตึงเครียดกับชนพื้นเมืองในดินแดนที่เข้าครอบครอง ซึ่งมีผลกระทบยาวนานต่อประวัติศาสตร์โลก จนกระทั่งการล่าอาณานิคมในศตวรรษที่ 20 เริ่มมีการต่อต้านและการเรียกร้องเอกราชจากหลายประเทศ สิ่งนี้ทำให้จักรวรรดิอังกฤษต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงบทบาทในเวทีโลก สู่จุดสิ้นสุดของการแผ่ขยายอำนาจในที่สุด